ท่านประธานเคยขึ้นรถเมล์ที่ไหนแล้วก็คนขับบอกอ้าวน้องๆขึ้นมาแล้วโยกหน่อย ไม่มีครับ เขาก็ยังตีกันครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นเด็กตีกันนี่มันไม่ได้อยู่ที่คอนเสิร์ตมันต้องแยกประเด็นให้ชัดว่าอยู่ที่เด็ก ตรงนี้ครับผมถือว่า มันเป็นประเด็นที่ต้องพิจารณากันให้ชัด แล้วที่ผมอ่านนั่นคือข่าวนั่นคือพิมพ์นี่ไปกันใหญ่แล้วครับจะหยุดจัดคอนเสิร์ตจัดคอนเสิร์ตฟรีไม่ได้จะจัดคอนเสิร์ตเก็บตังค์ ผมถามสักครั้งถามสักคำครับถามผ่านจอไปเลยอันนี้ไม่ได้ท้าทายใครนะครับแต่ถ้าออกอากาศได้ก็ถามครับว่า ท่านมองว่ายังไงครับปัญหานี้ท่านมองว่าเด็กตีกันเพราะคอนเสิร์ตหรือเด็กตีกันเพราะว่าการเรียนรู้การสั่งสมบ่มเพาะ ท่านมองว่าเด็กตีกันเพราะว่าไปยืนหน้าเวทีคอนเสิร์ตหรือเด็กตีกันเพราะว่าระบบสิ่งแวดล้อมระบบสังคมมันทำให้เขาคิดและเขารู้สึกอย่างนั้น ไม่ต้องตอบผมก็ได้ครับเพราะผมไม่รู้จักท่านแต่ถามหัวใจตัวเองด้วยความเคารพครับ
ประธานที่เคารพ
ขอบคุณครับ ท่านสมชายใช้สิทธิ์อะไรครับ
ผมขอประท้วง ท่านผู้ซึ่งลุกขึ้นประท้วงเมื่อสักครู่ท่านณัฐวุฒิ
ครับ
เมื่อสักครู่ท่านอภิปรายหรือท่านประท้วงท่านประธานต้องควบคุมด้วย
ครับขอเสียงเปิดไมค์ด้วยครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่ผมจะพูดก็ได้ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่ได้พูดครับ
ยังไม่ได้พูดนะฮะ ผมขอประท้วงท่านประธานนะท่านประธานต้องควบคุมท่านณัฐวุฒิไม่ใช่ลุกขึ้นประท้วงนี่พูดนิดเดียวว่าผิดข้อบังคับว่าท่านลำโทท่านผิดข้อบังคับข้อไหนให้บอกให้ชัดเจน ไม่ใช่ว่ามาชี้แจงเองอภิปรายเอง ท่านลำโทกำลังจะพูดท่านฟังสิครับ เรื่องจอกหลอกแจกแหลกอย่างนี้ ไม่ควรจะลุกขึ้นทันทีทันใดขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับคราวหน้าพูดให้เป็นสากลหน่อยนะครับท่านถาวรครับเดี๋ยวผมจะไม่ให้อนุญาตให้ใครประท้วงท่านแล้วครับท่านต่อได้เลยครับ
ครับผมต่อแล้วกันนะครับผมอยากจะเรียนนะครับว่าทางพรรคฝ่ายแค้นเนี่ยไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลให้ดีซะก่อนก่อนจะมาหาว่าทางฝ่ายรัฐบวมเนี่ยไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เตรียมป้องกันไม่ได้เตรียมแก้ไข เรารู้แล้วนะครับว่าสาเหตุที่แท้จริงที่เด็กตีกันเนี่ยเพราะอะไร ผมมีหลักฐานครับท่านประธานขออนุญาตชูหลักฐานเพื่อเป็นการยืนยันและให้ที่ประชุมสภาโจ๊กแห่งนี้และพี่น้องทั่วประเทศได้เห็นนะครับสาเหตุที่เด็กตีกันเนี่ยครับ ปรากฏชัดเจนครับ พาราดอนบินกลับนำทีมไทยตีเช็ค ผมไม่ได้ว่าพาราดอนเป็นตัวการนะครับแต่ผมหมายถึงการใช้ภาษาครับบางทีการใช้ภาษาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการยั่วยุนะครับก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่าการตีกันมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นที่ท่านพยายามจะหาวิธีการท่านพนมบอกว่าให้พาปู่ย่าตายายไปร่วมดูคอนเสิร์ตด้วยนะครับผมว่าวิธีนี้ยังไม่ค่อยได้ผลถ้าจะได้ผลเนี่ยครับเพิ่มอีกนิดครับคือพอพาปู่ย่าตายายไปถึงเวทีคอนเสิร์ตแล้วให้ปู่ย่าตายายดูแล้ววัยรุ่นกลับ ผมรับรองว่าจะไม่มีการตีกันอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ทางฝ่ายรัฐบวมเราศึกษากันมาแล้วนะครับท่านประธานครับผมเนี่ยเข้าใจนะครับในฐานะที่ท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ผมดูแลเรื่องปัญหานี้ผมเข้าใจเด็กผมเคยเป็นเด็กนะครับเคยคิดแบบเด็กๆเคยทำแบบเด็กๆถึงแม้เวลานี้ผมไม่ใช่เด็กแต่ผมก็ยังชอบเด็ก ผมมีโอกาสผมก็จะไปใกล้ชิดเด็กๆเพราะผมเป็นคนเอ็นดูเด็ก ผมว่าการที่วัยรุ่นเขารักเขาชื่นชมบิ๊กเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายซึ่งสภาแห่งนี้เราก็ได้พูดกันแล้วนะครับเพราะอย่างน้อยที่สุดนะครับเราก็เห็นว่าบิ๊กเป็นคนดีนะครับเป็นคนที่เรียกว่าเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่นะครับไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับตรงกันข้ามสิครับผมว่าน่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่ประชาชนหรือรัฐบวมนะครับหรือสภาแห่งนี้จะต้อง ตกใจอกสั่นขวัญแขวนนะครับถ้าปรากฏว่าวัยรุ่นเนี่ยครับไปร่วมกันร้องไห้แล้วก็เสียอกเสียใจนะครับไม่ใช่ร้องไห้ให้กับบิ๊กนะครับไปร้องไห้ให้กับแบ๊ว ซึ่งแบ๊วตายเพราะข่มขืนจนหมดแรง อย่างนั้นสิครับสังคมต้องตกใจต้องแปลกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับเราต้องพยายามเข้าใจเยาวชนเขาบ้างนะเข้าใจเด็กในวัยนี้บ้างนะซึ่งเราก็เคยเป็นเด็กเคยเป็นเยาวชนมาด้วยกันทั้งนั้นนะครับเขาจะไปแสดงออกด้วยความรักไปพับนกให้นะครับแล้วท่านก็ไม่เข้าใจนะครับทางฝ่ายแค้นที่พ่อใหญ่หิ้วนกมาเนี่ยนะครับหาว่าเป็นนกอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ ท่านไม่เข้าใจนะครับ ดิ๊กเนี่ยครับยังเป็นวัยรุ่นเขาก็ไปพับนกตัวเล็กๆให้ พ่อใหญ่นี่เป็นใคร รองนายกครับนกมันก็ต้องตัวใหญ่หน่อย เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นระดับรัฐมนตรีอย่างท่านราชเขตนกจะตัวเล็กกว่านั้น เห็นไหมครับนี่เขาเรียกว่าเขาพับกันแบบดูตามขนาดแล้วชื่อท่านพ่อใหญ่ ถ้าพับนกเล็กให้มันก็ไม่ใช่พ่อใหญ่นี่ครับ มันก็ต้องเป็นพ่อเล็ก ใช่ไหมครับนะดังนั้นนี่คือเขาทำได้ถูกต้องแล้วนะครับแล้วท่านเองก็บางทีก็ยังไม่เข้าใจนะครับวิธีการเนี่ยครับผมว่าการที่เยาวชนไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยนะฮะคอนเสิร์ตนี่มันจะเล่นแบบเพลงแบบร้อนแรงปลุกอารมณ์มันทำให้เกิดความรู้สึกแหมคึกคักฮึกเหิมนะครับจัดได้ครับรัฐบวมไม่ได้เลิกจัดคอนเสิร์ตเราจะจัดคอนเสิร์ตในค่ายทหาร หรือมิฉะนั้นก็จัดคอนเสิร์ตในคุก ให้มันรู้แล้วรอดกันไปเลย ครับไม่ต้องไปไหนไกลนะครับ แล้วตรงประตูทางเข้าจะมีตาลปัตรปักอยู่4อัน ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น ให้มีมรณานุสติก่อนดูคอนเสิร์ต แล้วดูที่ครับยังจะตีกันอีกไหมนะครับผมคิดว่านี่แหละครับฝ่ายรัฐบวมเนี่ยเราเตรียมไว้แล้วนะครับแล้วก็ต้องฝากบอกนะครับน้องๆที่ไปร่วมนะเวลาไปดูคอนเสิร์ตเวลาเขาเพื่อนเข้ามาฮึกเหิมอะไรนะฮะหรือแม้กระทั่งเรื่องของศักดิ์ศรีระหว่างสถาบันนะครับอย่ารักศักดิ์ศรีจนขาดสตินะครับบางทีนะครับเราถูกอิทธิพลครับหนังจีนกำลังภายในบอกอะไรฮะ ฆ่าได้หยามไม่ได้ มันกล่อมเกลาเราอย่างนี้ไม่ไหวนะครับให้เปลี่ยนนะให้ถือคติเหมือนผม ผมนั้นถือคติว่าหยามเถอะอย่าฆ่าเลย
ท่านห่วงชีวิตขนาดนี้เลยนะครับ
จริงไหมล่ะครับใครอยากหยามหยามเถอะอย่าฆ่าเราก็แล้วกันใช่ไหมมันเรื่องอะไรจะมาตายง่ายๆแล้วผมเชื่ออย่างนี้มันไม่มีตีกันนะครับแล้วเวลาเพื่อนเขาชวนเนี่ยครับก็ไม่ใช่เราเฮไปตามเขาหมดทุกอย่างนะต้องถือคติอย่างนี้ครับสมัยผมเรียนผมก็ถือคตินี้ผมไม่เคยไปตีใครเลยนะฮะพอถือคติบอกว่าไปไหนไปกัน ตีกันเราป่วย ถ้ากินฟรีบอกด้วย ถึงป่วยก็ไป ใช่ไหมครับมันก็ไม่มีปัญหาอะไร ชีวิตเราก็รอดปลอดภัยมาถึงทุกวันนี้นะที่มันต้องมีวิธีมีสติมีในการคิดนะครับและผมอยากจะเรียนต่อสภาแห่งนี้ครับว่าอย่าลืมนะครับว่าวันที่ 20 กันยายนของทุกปีเป็นวันสำคัญนะครับเพราะเป็นวันเยาวชนนะครับเราเลือกวันที่ 20 กันยาเป็นวันเยาวชนเพราะว่าเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์ถึง2พระองค์แห่งราชวงศ์จักรีคือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลซึ่งทั้งสองพระองค์นั้นครองราชสมบัติในขณะที่ยังทรงพระเยาว์ พอดีเลยครับเดือนนี้เป็นเดือนที่มีวันสำคัญวันของเยาวชนถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องพยายามมาช่วยกันดูที่ครับว่าอะไรตรงไหนที่ทำให้เกิดสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ขึ้นกับเยาวชนของเราสภาแห่งนี้จะช่วยกันแก้ไขครับท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านถาวรนะครับ ต่อไปจะเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเชิญครับ
ครับท่านประธานที่เคารพ กับผมพงเทพอุดมรุ่ง รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยสดใสแต่หัวใจผมก็บริสุทธิ์เหมือนดั่งฟันเพลงของคุณบิ๊ก D2B นะฮะ ปาฏิหาริย์จากพลังใจนั้นมีจริงครับท่าน ดังที่ท่านทั้งหลายได้ทราบข่าวจากอาการเจ็บป่วยของคุณบิ๊กที่มีอาการดีขึ้น จากปาฏิหาริย์นั้นๆผมเองในฐานะหัวหน้าพรรค และพรรคของผมก็มีอาการโคม่าทีเดียวแหละครับเห็นไหมครับขาเก้าอี้ผม ยังถูกตามมาเรื่อยถึงในสภาเลยครับท่าน แล้วคิดดูนะครับถ้าขาเก้าอี้ขาดหมดเมื่อไหร่ คอผมก็คงจะขาดจากบ่า แล้วผมนี่ต้องเดินหิ้วหัวเข้ามาประชุมในสภาเลยครับ ตัวยาวิเศษใดๆก็แล้วแต่ในโลกนี้ ไม่มีทางที่รักษา อาการโคม่าในพรรคของผมได้ จะมีปาฏิหาริย์เพียงอย่างเดียว นั่นก็คือปาฏิหาริย์จากหัวใจบริสุทธิ์ของท่านนายกรัฐมนตรีคนเดียวเท่านั้น ปาฏิหาริย์จากท่านนายกรัฐมนตรี จะรักษาอาการป่วยไข้ในพรรคของผมให้หายเจ็บป่วยได้ขอบคุณครับท่านประธาน
เชิญท่านสารวัตรครับ พ่อใหญ่กับสารวัตรตกลงกันก่อนนะใครจะพูดก่อน
<laughs> ขอบคุณนะพ่อใหญ่
ช่วยกันแล้วกันนะ
ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ ผมขอตอบ ฝ่ายแค้นเรื่องตีกันนะครับ เป็นเพราะนักเรียน ขาด จิตสำนึก ในศักดิ์ศรี และอาจไม่เคยได้ยินข้อความที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้ มโน มอบพระผู้เสวยสวรรค์ แขน มอบถวายทรงทันเทิดลา ดวงใจ มอบเมียขวัญและแม่ เกียรติศักดิ์รักข้า มอบไว้ แก่ตัว ขอบคุณครับท่านประธาน
ท่านประธานครับนิดเดียวครับท่านประธานครับ
ครับเชิญท่านพนมครับ
อย่างท่านประธานที่เคารพครับผมพนมปีเจริญ อยากจะเรียนเสริมนิดนึงครับท่านประธานหารือท่านครับผมบอกแล้วไงฮะว่ารัฐบวมเนี่ยต้องเป็นแบบอย่างที่ดี เสียงของท่านเมื่อกี้เนี่ยเหมือนปลุกระดมให้นักเรียนตีกันนะครับ